สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาทักทายกันด้วย เจ้าบ๊อบเบิลเจ้าเต่าที่ตัวใหญ่ที่สุดในบ้านหนุ่ยนะครับ ตอนนี้ก็เอามาไว้อยู่กับ หนุ่ยเอามาไว้เฉยๆนะ ไม่ได้เลี้ยงในนี้นะครับ เพราะว่าเขามีบ่ออยู่ข้างนอกบ้านนะครับ <coughs> นี่คือเจ้าบัตเตอร์คัพกับบอสซัมนะครับ ตัวเล็กสองตัว เดี๋ยวให้ดูขนาด นี่นะครับ แตกต่างกันมาก ห้าเดือน อันนี้น่าจะเข้าเกือบสองเดือนละ อันนี้คือ ปิโป้นะครับ กับลีโอ เราจะเอามาให้อาหารนะครับ ทั้งหมดเลย วันนี้จะมาให้ดูว่า เนี่ย เราจะเอาไรแดงให้นะครับ วันนี้ มีวิธีเก็บไรแดงมานำเสนอด้วยนะครับ หา อันนี้ไรแดงสิบบาทนะ ถ้าไปซื้อมาเนี่ยอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย ก็คือหาถ้วยแบบนี้เราก็เทน้ำ เอาแบบเดิมๆเลยอ่ะ ซื้อมายังไงก็เทไปอย่างนั้นเลย แล้วก็เอาถุงหูหิ้วเนี่ยครอบแล้วก็มัดนะครับ เวลาเข้าตู้เย็น ตู้เย็นต้องอยู่ในช่องผักนะครับ จะอยู่ได้นานเลยแหละไรแดง สิบบาทนี้ได้กินได้หลายวันเลย เดี๋ยวเราให้เจ้าประกัดก่อนนะ นี่ เทไปแล้ว หุย หิวแบบหิวจัดอ่ะ เขาจะค่อยๆกินไปเรื่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทยอยให้ดีกว่า อันนี้ให้เด็กๆตัวเล็กๆนะครับ นี่นี่นี่หล่นไปแล้วหล่นไปแล้วหล่นไปแล้ว เห็นปะเห็นปะกินละกินละ ต้องให้อีกสินะ ไปแล้วไปแล้ว โหลุมกันใหญ่เลย ครับ อันนี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเยอะเกิน เพราะเขาตัวเล็กนะครับ เขาก็กินไม่เยอะ อ่า มาถึงเจ้าเต่าบ้าง เต่าแต่ละตัว โรยไปเลยนะครับ แล้วเขาจะจัดการเอง เต่าของใครที่ไม่ชินเนี่ย เราก็อย่าไปมองเขาตอนให้อาหารนะครับ ให้เสร็จปุ๊บก็ ดูด้วยเราให้เยอะให้น้อย เราก็จำเอาไว้ แล้วก็มาดูอีกทีว่าหมดหรือยัง นี่ให้เด็กๆสองตัว อันนี้อาจจะเห็นยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีดำ เห็นปะเห็นการกินไหม นี่นะครับ ภาพทั้งหมด เดี๋ยวพอกินเสร็จเนี่ย ก็ให้เขาอึฉี่ในนี้ให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็เอากลับไปไว้ในอ่างข้างนอกเหมือนเดิม เพราะว่าข้างนอกเหมาะสมกับเขามากเลยอะ แล้วแต่บ้านคนด้วยนะ แต่บ้านหนุ่ยอะพอดีตรงนั้นมีแดดตอนเช้าพอดี เนี่ยโตไวแข็งแรงกันมากเลย ได้แดดที่เหมาะสมแล้วก็ อันนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวอึฉี่เสร็จก็เรียบร้อยละ จะให้ดูอะไร น่าจะเคยเห็นแต่อาจจะไม่เคยเห็นเป็นก้อนๆนะ นี่คือ ขี้เต่า ขี้เต่าจริงๆไม่ใช่รักแร้เรานะ เนี่ยกินแล้วก็ขี้ ก้อนใหญ่มากเลยบางบางอันอะ วันนี้เห็นชัดเลยอะ คือบ้านนี้จะให้อาหารอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ผมก็ให้กินเรื่อยๆอะ โอเค เจ้าปลาเล็กๆคนนี้ก็ให้ให้ไม่เยอะอะครับ เพราะว่า เห็นก็กินแล้วก็อึกันใหญ่เลย อันนี้เดี๋ยวปล่อยให้เขากินไปจนเสร็จนะครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ มาให้อาหารเต่าอาหารปลานะครับ ปลากัดก็ให้เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน ไม่นิดเลยอะ แล้วเราก็มี ตรงนี้ด้วย เป็นปลากัดสามตัวนะครับ จะเป็นปลากัดที่ราคาไม่สูงครับ แต่เขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแล้วอะก็ให้อยู่ด้วยกันต่อไป โอเค เราจะไม่รบกวนเด็กๆแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเอาไรแดงไปเก็บด้วย พอเสร็จปุ๊บก็เอาไรแดงเก็บเข้าช่องช่องผักนะครับ เหมือนเดิม เขาก็จะอยู่ได้นานมากเลยนะไรแดง ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ อะไรที่ผิดถูกยังไงก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ